สวัสดีลาวพัฒนาจ้า สวัสดีท่านผู้ชมลาวพัฒนาค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ออกไปแล้วเนาะวันที่6นะ21 17 8 6อันนี้ก็เขาทั้งเด่น1เด่น2ตัวนี้พี่น้อง เด่น1 2 1เด่นอันนี้มันมาเป็นคู่เลยว่ะ2 1 6ตัวแต่ว่าเราทำแค่4ตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันมา6ตัวก็เรื่องของเขานะ สูตรนี้ให้4กับ3ไม่มา เอามาลงใหม่มา เด่นให้ที่6ตัวเดียวเด้อพี่น้องมา8 6เด้อ เอาสูตรนี้มาลงให้อีกแม่น แต่มันมาเข้าสูตรนี้6 8พี่น้อง ตัวนี้เด่นให้2ก็มา2ด้านหน้าแต่ว่า6 8มาของสูตรนั้นจ้ะเดี๋ยวลงให้ เอาสูตรที่มันเข้านี่แหละลงเลย เอาสูตรที่เข้าลงเนาะ เด่น เด่นให้ที่7กับ8พี่น้อง เด่นให้ที่7กับ8เด้อ สูตรนี้เนาะสูตรนี้มันจะมาแค่2ตัวเด้อพี่น้อง3ตัวไม่มา แต่ว่าเอาไปเลยเนาะเผื่อมันมา มี6หาง ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อลงให้เป็นแนวทางเด้อ4หาง4 5 6 4 5 7 4 6 7 5 6 7แค่นี้แหละพี่น้อง สูตรใหม่เด้อนี่เด้อสูตรใหม่เด้อบ่รู้ว่าจะมาไหมเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อันนี้มันมา2ตัวนะคะแต่งวดนี้จับ3ตัวให้ วิน3ตัวด้วยบ้านจะมาไหม อันนี้เรามาเอา2ตัวที่มันเข้า68นะพี่น้อง8668งวดนี้ก็ได้5กับ5 5 6เด้อ5 6 5 7 5 7 6 7 4 5 4 7 4 6 5 6 5 7 6 7 4 5 4 6 4 7แม่นละพี่น้องมันซับกันว่างกันเอายามัน มันเป็นยังอันเดียวกันคือเก่าค่ะทุกคน เด่นไปที่อย่างนะ8กับ7 8มันไม่มาเราก็เด่นไปที่7โลดพี่น้อง ดูเป็นแนวทางนะคะแนวทาง ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางค่ะทุกคน6หาง อันนั้นมี4หางอันนี้ทำไมมี6หาง ตัวนี้ก็จับวินกันให้จับวินกันให้ดูพี่น้องเพื่อมันมานะแต่ว่าที่จริงนี่ตัวนี้มาเนี่ย6หางนี่มาเด้อ6หางมา6หางมา68สูตร68เด้อ สูตร68บน ลาวพัฒนาแคปหน้าจอเอาโลดจ้า สูตรมาครบสาม สองตัวเนี่ยนะสูตรมาครบสองตัว แต่ว่าอันนี้จับให้เพิ่มมาซื่อๆพี่น้องว่ามันสิมาบอเด้อแต่ว่าเขาเน้นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันมาเด้มันมา68เด้ นี่ สูตรเดิมทำแบบเดิม มันมา68เด้อมา68สองตัว สูตรเดิม จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ สูตรเดิมสูตร668สูตร68เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ติดตามไว้พี่น้องติดตามไว้ลาวพัฒนา สูตร เข่า68เด่นตัวเดียว คือ6นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่างวดนี้นี่เด่น3เด้อ เด่น3แล้วก็เอา2ใส่ด้วยเพราะว่ามันนั่นมันเข้าอัน2 1ข้างหน้าเด้อพี่น้อง งวดนี้เด่น3แต่สูตรนี้เป็นเด่น7กับ8สูตรที่ลงไปแล้วนะเด่น3เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เด่น8กับ7ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหน ไว้เป็นเพียงแนวทางยกคลิปไว้แค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ